อันนี้ก็ศูนย์ใบชาของรัฐบาลนะครับ เขาบอกว่ามีใบชาที่ไม่มีวันหมดอายุด้วย
มีด้วยเหรอ
เมื่อกี้เขาพูด
เขาไม่ได้ใช้ใบชาเขาใช้แบบ เขาใช้ใบไม้มาต้ม
เรามาชมที่นอนเนาะที่นี่ พาราเทค ผสมแทมมารีนนะ เตียงที่นี่ เรามาดูโรงงานพาราเทคนะครับ
หินอวกาศเหมือนเปล่า
ทำหมอน ไม่ใช่หินอวกาศ อันนี้คือเทมมารีน
อะไรสักอย่างเขาบอกเขาไปบดแล้วไปใส่ในยางพาราแล้วค่อยไปทำหมอน
ใช่ มันเป็นแร่ที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้อ่ะ เขาให้ทำนี่เครื่องประดับ
เขาบอกว่ามันเอาไว้ทำให้อะไรนะ
ทำให้น้ำไม่เด่นด่าง
น้ำกลายเป็นด่าง
เออ มีความรู้
ฟังมาในกัน
<laughs>
วันนี้ไม่มีเมฆนะคะ มี clouding นิดนึง แต่เนี้ยดูแค่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับอวตารแล้ว สวยมากๆเลย แล้วข้างล่างนี้เป็นลำธารตลอดทางเลย เนี่ยมีลำธารตลอดสองข้างทาง ขนานไปกับรถ แสดงว่าตอนสร้างถนนนี่ถนนนี่คือทำสูงขึ้นมา เป็นทำเป็น คือเขาต่อเสาขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นถนนก็คือ รบกวนธรรมชาติน้อยที่สุดเท่าที่จะรบกวนได้เนี่ยเห็นไหม เขาจะแบบ เกาะเสาของโครงสร้างให้อยู่แค่ริมก็คือไม่ไปรบกวนในส่วนของธรรมชาติเลย แต่ว่าให้คนสามารถสัญจรเข้ามาได้ คือธรรมชาติเยอะมาก คือหายใจสบายมาก
เราก็มาแวะทานข้าวนะครับกลางวัน วันนี้ มีโชว์ด้วยครับ
อันนี้เป็นพิธีต้อนรับ
อืม นอนเล่นนะครับ
ตามประเพณี แล้วก็มีเหล้าสาโทให้กิน กัมเป้กัมเป้ น่ารักอ่ะ บรรยากาศดีอ่ะ ดูข้างหลังดิ เหมือนเรามากินข้าวในหุบเขาอ่ะ เหมือนเป็นโรงเตี๊ยมสมัยก่อนอ่ะ ดูตรงนี้ดิ
อ่ะ เราก็เคาะบ้าง
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไหม
เคาะเร็ว
หันหันมาเลย
สาม สอง หนึ่ง
ให้เห็นข้างหลังด้วยดิ
จึง จึง ผักมาด้วย
ประมาณหกโมงเย็นหกโมงกว่าๆนะคะอ่าแล้วก็นะคะอ่าไปถึงตรงนู้นก่อนนะนะค่อยคุยกับพี่บอยแล้วก็นะจะอืมถ้าท่านที่ไม่ไปใช่ไหมอยู่ที่โรงแรมอะนะอ่าเจอกันกี่โมงที่โรงแรมนะคะแล้วก็นะอ่าขึ้นรถนะคะแล้วก็ตอนเย็นค่อยไปกินข้าวนะคะอันนี้คือโปรแกรมวันนี้แล้วค่ะเนาะนะคะอ่าโอเคนะคะไม่นานก็ถึงแล้วนะขอเตรียมตัวหน่อยก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยก็จะเริ่มเป็นฤดูกาลของใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ มันจะเป็นฤดูที่ใบไม้ร่วง และตุลาเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่สวยที่สุดของจีนเลยนะฮะ ตุลาถ้าใครมาเที่ยวจีนเนี่ยต้องไปเส้นทางจิ๋วใจโกวนะครับ
ตุลาจิ๋วใจโก
อ่าถึงแล้วสิบท่านครับ เตรียมตัวลงรถนะครับสิบท่านเดี๋ยวไปกับน้อยหนานะครับ
โยจิ๋วใจโกตุลา ลองเลย
นู่นกระเช้าอยู่ตรงนู้น เป็นเม็ดเม็ด
ทำไมมันบางคนเขาถือไม้
สองฝั่ง
เท้า
นี่จุดเช็คอินทางเข้า
กำลังก่อสร้าง
โอ้ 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 ภูเขาสูงกว่าเมฆ สาม สอง หนึ่ง จึง อ๋อ มีเสียงในฟิล์มนะครับ อ๋อ ฝนก็ลงเม็ดปรอยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้าที่แบบ อยู่ตรงนู้น ตึกนี้เขา รีโนเวทพอดีนะครับ กำลังรีโนเวท ผ่านประตูต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มีเช็คหน้านะครับ แทนตั๋ว ทันสมัยนะครับ ไม่ต้องมีตั๋ว เอาพาสปอร์ตไปซื้อ แล้วก็ เอาพาสปอร์ตไปตั๋วแทน จริง ไม่จริง เคเบิลเวย์ หายสิ บางคนเขาก็ขึ้นไปแล้วก็แอบ เป็นคอนเทนต์ <laughs> อันนี้มีคนเขาก็ลงมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามีสามทางใช่ไหม ขึ้นตรงนี้แล้วไปลงฝั่งโน้น แล้วก็ขึ้นฝั่งโน้นมาลงฝั่งนี้ แล้วก็ไปขึ้นฝั่งโน้นแล้วก็ลงฝั่งโน้น
แกมันต้องมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจิ้งจอกแน่ๆ
ใช่
มันเขียนว่า
หลังคานี่ไง
อะไรนะ fairy fairy frog อะไรสักอย่าง
จริง
Fairy Frog Romance
จริง ทำการบ้านเร็ว
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแล้วมีตัวหนึ่งนอนอยู่บนหลังคาด้วย เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละที่แบบว่าหลังคาเป็นรูปแบบหมาจิ้งจอกปกติเห็นเป็นรูปแบบสัตว์อื่นๆปลาอะไรเงี้ย
ใช่เพิ่งเคยเห็น จริง แสดงว่ามีธีม
แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จ อ๋อด้านหลังนี้มี stand เออเป็นโชว์
มีโชว์
แปลว่าจากอลังการขนาดนี้คือที่นั่ง stand สำหรับโชว์
อ๋อ ก็โชว์นี่ไงที่เราไม่ได้มาไง อันนี้ป่ะ
ใช่เหรออันนี้เหรอเอออาจจะเป็นไปได้ แปลว่ามันมาที่ประตูนี้มามาโชว์ตรงนี้ อ๋อใช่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 โชว์จิ้งจอกขาวไง
ใช
เพราะว่าเวทีมันเป็นด้านหลังของไอ้นี่เขาบอกว่าอย่างนั้นแต่ไม่เห็นนะเนี่ยนึกว่าจะอลังการกว่านี้
่
แต่ว่าถ้าเวทีก็อลังการใช้ได้
อ๋อ <laughs>
แปลว่าโชว์จัดทุกวันปะ
ไม่รู้สิ
น่าจะแค่อาทิตย์ละครั้ง
น่าจะทุกวันมั้ง เห็นเขา
ถ้าทุกวันเลยนี่โหดอยู่นะ โอ้ยลงทุนเหมือนกันนะสร้างแบบสร้างที่นั่งสร้างเวทีขึ้นมาเป็นโชว์อย่างอื่นนอกจากโชว์จิ้งจอกขาวไม่ได้เลย จิ้งจอกอะไรเขาอะไรจะพูด เอาโชว์จิ้งจอกขาวหลังจาก
ไม่ใช่สัญลักษณ์คือตอนกลางคืนเขามีโชว์อะ โชว์ดูโชว์อะ ใช่ เนี่ยเออเวทีอยู่ที่นี่เนี่ยอยู่ทางขวามือนี่ใช่ อ่าแต่แต่ตรงนี้จะมองเห็นชัดเจนกว่า อันนี้ยังมีตัวหนึ่งอะเป็นตัวใหญ่ๆนะทางขวามือนี่แหละ
เวทีลึกมาก
นะอันนี้นะข้างล่าง
อ๋อ
เวทีเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
เออเห็นไหมนี่ก็เวทีทั้งหมดทั้งฉากเลย
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นจะเปิดไฟสวยมากใช่ไหม
เวทีลึกมาก
อ๋อสวยมาก อ่า
เป็นหมู่บ้าน
นักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้อะนะนี่ลงทุนเยอะแล้วก็ตั๋วก็แพงอะ ตอนนี้ขายไม่แพง อันนี้เขาตอนกลางคืนเปิดไฟหมดชาวภูเขาเนี่ย ใช่ อันนี้ก็หมู่บ้านชนเผ่าถูเจีย
มันอุ้ย
ค่อยๆเดินเนาะทางขวามือนี่แหละเห็นไหม ตัวนี้ใหญ่ๆนะไปถึงตรงนี้แล้วจะถ่ายรูปชัดเจนนะคะ เปิดตาได้นะ
อืม อันนี้เปิดตาได้
น่าจะนอนอยู่อ่ะ นั่งตรงกลางสุดพี่ วันนั้นอ่ะนั่งตรงกลางสุด
อลังนะ
ถ้าเจอวันได้ก็ก็ก็มา
อลังใช้ได้
เขาก็ไม่หยุดถึงข้างบนแล้วเขาเราก็ลงมา แล้วเดี๋ยวไปข้างบน เหมือนวันนั้นน่ะ
ทางขึ้นเคเบิลนะครับ
ภูเขาเจ็ดดาวอ่ะ
อ๋อ
ถ่ายรูปอยู่ใช่ไหม อ่าถ่ายได้ อ่าโอเคเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าตามมาแล้วเนาะ 十六、十七、十 อ่าเชิญเลยค่ะไปหาที่นั่งเลยนะ เชิญเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยแล้วคนดูนะคะ
เข้าเร็ว
อ่าเข้าไปข้างในนะคะเข้าไปข้างในหาที่นั่งนะคะ
เข้าไปเร็ว
โอเคนั่งลงเลย
อืม
ข้างล่างนะคะเดี๋ยวข้างล่างเห็นอยู่อันนี้คือถนน ทางซ้ายมือนู่นเนาะนะคะถนนเก้าสิบเก้าโค้งเขาตามภูเขาไปนะคะจนถึงตรงกลางภูเขาเมื่อก่อนนะคะถ้าไม่มีกระเช้าใหญ่อันนี้เราก็ต้องนั่งกับนั่งรถจากข้างล่างนะคะเดินไป ข้างบนค่ะใช้เวลาสี่สิบนาทีนะคะ
อืม นี่ไง มีโค้งอยู่ด้านล่าง ขึ้นรถขึ้น
เข้าไปหมวกตกเซนแล้ววันนี้
โอ้ย นี่เราเข้ามาในหมอกนะ มืดหมดแล้ว ขาวหมดแล้ว เข้ามาในหมอก มองไม่เห็นแล้ว ขาวหมด ขาวหมด ขาวหมด
อ๋อยังไม่ได้สร้างเป็นสถานท่องเที่ยวปีหนึ่งเก้าเก้าสองอ่ะเพิ่มสร้างเป็นเอ่ออุทยานแห่งชาติค่ะ
อ๋อยังมีกระเช้าขึ้นไปได้อีกเนาะ
แล้วก็ค่อยๆมีคนมาลงทุน
แต่เราลงมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็
ให้ลูกค้าเข้ามา
มีแต่หมอกเห็นขาวโพลนไปหมด
ใช่หนึ่งเก้าเก้าสองไม่นาน
สูงไม่ได้นะ
มองไม่เห็นนะว่าข้างล่างเป็นไงอ๋อแต่ข้างล่างนี่ไงเรายืนอยู่บนอย่างนี้อีกแล้ว มีเสา
ตกลงไปคือไม่รู้เลยว่าไปสุดที่ไหน
ขาวปื้อปื้อ <laughs>
อาจจะใกล้หรืออาจจะไม่สุดอีกเป็นนาที เจ๊กลัวนะ เพราะว่าเจ๊มองเห็นข้างใต้ของพี่โยอะ ไปด้วยหมอกนะคะ เต็มไปด้วยหมอก
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่สูง
<laughs>
สัมผัสได้ถึงไอเย็น
ไม่สูงเท่าไหร่นะเพราะไม่เห็นความสูง
ไป ไปดีกว่า
ลงแป๊บนึงนะ ตามไว้นะนะคะ ตามธงตูธงค่ะ
เราก็เดินตามหัวหน้าทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย นี่เขามีคอนเทนต์ ดามไว้ ดามไว้ เคลียร์ เคลียร์แล้วเคลียร์
เขี่ย
<laughs> เราเป็นพวกทำลาย
แล้วถ้าเกิดเขี่ยแล้วมันถล่มลงมา
เราไม่ชอบดาม อ๋อ ตอนนี้ก็ขาวไปหมดนะครับ อ่า ขาวไปหมดเลย นี่ข้างล่างของเราเป็นอย่างนี้ ที่เราเดินกันนะ ข้างล่างมันจะเป็นแบบ ยื่นออกมาเหมือนกัน แต่เดินข้างบนจะไม่ค่อยรู้สึกนะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีลม แล้วก็มองไม่เห็นไกลๆ อ๋อ ตรงนี้เป็น เก้าอี้คอนเทนต์
อันนี้เป็นธรรมชาตินะเป็นต้นไม้ธรรมชาติเลย อ่า อิจฉาโอ้โห
โอ้ มืดตื้อๆทำไมถึงมืดตื้อๆอ๋อ อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ กิ้งได้ กิ้งไปก็ยังไหลอยู่ ไอ้ด้านหลังนี่เขากำลังสร้างอยู่เขาเลยกั้น อ๋อ มีขับรถ อ๋อ ไม้เมเปิล ออกมาจากเขาเลย ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> จริงๆตรงนี้เขาต้องทำให้เห็นแน่ๆเลย แต่ ไม่เห็นอะไรเลย
แบบล่องหน
อะไรรูปล่องหน
เขาให้ลูบตั้งแต่หัวไปจนถึงหาง แต่ว่าเนี่ย ห้ามลูบปาก ให้ลูบตั้งแต่หัว แล้วก็ล่องหน เขาเรียกว่า รูปล่องหน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปีเสีย ปีเสีย ลูกของฮ่องเต้องค์ที่แปดกินแต่ทอง
ห้ามลูบตากับลูบปาก ตาเอาไว้มองทอง ปากเอาไว้กินทอง
แต่เนี่ยทุกคนรูปปาก
ปกตินะ อันนี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็จะมองอยู่ในรูปหนังสือพิมพ์ใช่ป่ะ ในรูปนี้ก็จะมองเห็นเป็นอย่างนี้ ข้างหลังตรงนู้นจะเป็นรูป <laughs> เป็น ประตูสวรรค์ แต่ตอนนี้มีอีเวนต์
มองไม่เห็นเลย
เออวันนี้อากาศปิดมากเลย มองไปมีแต่หมอก
เป็นประสบการณ์ใหม่
เออ หมอกแบบเยอะมากๆ มองใกล้ๆยังแบบแทบจะไม่เห็นเลย
เหมือนในหนังเลยแต่ว่าไม่มีเอฟ่เฟกต์ไม่มี
ใช
ซี จี ของจริงล้วนๆ
<laughs> ของแท้ เลย
แล้วก็ฝนตกหน่อยๆด้วย
วันนี้ ไม่ได้เห็นประตูสวรรค์เนาะ เออ เดี๋ยวจะอยู่อีกสักพักหนึ่ง อาจจะเห็นหรือไม่ได้เห็น เดี๋ยวลองดู
แต่ว่าหมอกหนาขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ แล้วมันก็เป็นปล่อยๆ เป็นแบบเนี้ย คล้ายๆกับฝนแต่ว่า
คือถ้าเกิดมันตกฟ้าเลย
ลงเม็ด
มันก็จะหายไปเลยแป๊บเดียว แต่ว่ามันค่อยๆตกมันน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆ
ใช่
อันนี้เป็นบันไดเลื่อนที่เอาไว้ขึ้นเขา
ที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนไม่มีแล้วตอนนี้มี
เป็นขึ้นแบบนี้ไปเท่าไหร่นะเจ็ดอัน
มันก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น
เจ็ดอันเท่ากับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าขั้น
โอ้ สบายเลย ไม่ต้องเดินเอง สบาย
แม่ก็สงสัยอยู่ว่าบันไดเลื่อนเนี่ย มันจะเป็นแบบเขาเรียกไงนะ เป็นเป็นเปิดได้ยังไง มันก็ต้องอยู่ในร่ม ถ้าคือมองไม่เห็นข้างนอก
ใช่ <laughs> ไม่โดนฝน
จริงๆน่าจะทำเป็นกระจกด้วย
เออ อา
เอ่อเมื่อก่อนอ่ะถ้าไม่มีเอ่อบันไดเลื่อนนะคะ ขึ้นข้างบนใช่ไหมต้องเดินขึ้นนะคะ
เป็นบันไดเลื่อนที่อยู่ขุดภูเขาเข้ามาแล้วก็สร้างบันไดเลื่อน
เราถึงไม่เห็นวิวอยู่ตอนนี้
ถึงไม่เห็นวิวข้าง
เป็นคำถามว่าทำไมเราบันไดเลื่อนไม่มีวิวเป็นกระจกก็ได้ เพราะบันไดเลื่อนนี้อยู่ในภูเขานั่นเองอรังอีกแล้ว
ๆเขากลัวแบบไปทำทัศนียภาพพัง
เอ่อตอนนี้กำลังเห็นอยู่เนี่ยนะเป็นรูปภาพเอ่อตอนกลางคืนดูโชว์จิ้งจกขาวค่ะ
อ๋อ อ๋อ โชว์จิ้งจอกขาว สบายเลย ยืนบนบันไดเลื่อน
ถ้าเกิดพลาดทีก็สไลด์เลยรืด
นี่คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น เราขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ลัดหน่อย
พันสองคือที่ไหน
เดี๋ยวเดินไปตรงนั้นอาจจะโชคดีได้เห็น
อ๋อ แต่ว่านี่อันตรายกว่าแฮะมันฮะ
เดินลงกันไหมเซ่ ทำคอนเทนต์เดินลง
ได้ แต่ว่าเจ๊อาจจะลื่นได้อะ
เดินลงแบบเร็วๆ เดินลงแบบเร็วเหมือนพี่คนนั้นน่ะ
แต่ว่าเจ๊จะลื่นไหมอะโอ้อันนั้นก็เกินไปคือเมื่อกี้นี่มันมีวิดีโอที่เป็นแบบ street runner อะก็คือกระโดดดึงกระโดดดึงหมุนตัว สไลด์ลงมาพอจะทำได้ไม่ไหว
หมอกเยอะจัด
这个地方看，这边都可以看啊。九百九十九个天梯的上面我们就到了啊。这个楼梯呢有四个缓的，五个陡的，越往上爬楼梯。
อันนี้เรามาดูหมอกไหลนะครับ หมอกมันไหลจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ก็ต้องแพนกล้องมาฝั่งนี้ต่อ
นี่ไงเนี่ยหมอกกำลังไหลเลยดู
โอ้ โห
เห็นไหมเนี่ย
แล้วต้องทำให้มันเห็นบันไดด้วย งั้นต้องช้ากว่านี้นิดนึง
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ใจเย็นๆ
เราอ่ะไม่รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนเราก็เลยไม่รู้จะเล็งยังไง
กำลังดู location ว่ามันอยู่ตรงไหนดูดิ
เดี๋ยวเหมือนเราถ่ายรูปแล้วเราก็ว่าผ้าออกมา เราต้องยังก่อนนะยังลงนี่แหละนี่ก็เป็นแหละ อ่า
啊！你看，你看这个走路的。
อันนี้ผีเสียนะครับ ผีเสีย ลูบหัวไปทางข้างหลังนะครับ แล้วจะรวยนะครับ แล้วจะรวย มีสองตัวอยู่ตรงนี้นะครับ วิวเป็นสีขาว ทั้งทริปทั้งวันนี้ <laughs> วันนี้มีวิวเป็นสีขาวครับ
ข้างบนของข้างบนของประตูสวรรค์อีกทีหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ภาพวาดนะอันนี้ใช่วาดนะ เห็นเมฆไหมเห็นเมฆไหมเมฆมันเลื่อนอยู่นะเมฆเมฆมองมอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่เหนือเมฆและหมอกแล้วนะคะ เห็นภูเขาตรงนั้นไหมน่าจะเป็นยอดภูเขาอื่นน่าจะอยู่ข้างใต้แล้วตอนนี้อยู่สูงมาก เท่าที่มองเนี่ยมีแค่อันนั้นเองลูกนั้นที่แบบอยู่สูงกว่าเรา รอบตัวเนี่ยไม่มีแล้ว
เหนือเมฆเหนือเมฆ